เจริญพร นะลูกสาธุญาติโยม พุทธบริษัททุกท่านนะลูกวันนี้พระอาจารย์ก็กับคณะ ได้เดินทางมาที่สถาบันนิติเวชนะโรงพยาบาลตำรวจนะลูก วันนี้พระอาจารย์ก็ขอส่งบุญนะลูกถึงทุกคนทุกท่านนะลูก ที่พระอาจารย์ได้นำคณะมาบริจาคโลงศพที่สถาบันนิติเวช ทั้งหนึ่งร้อยสิบสองโลงหรือว่าหนึ่งร้อยสิบสองศพไร้ญาตินะลูก ก็เห็นจะได้เป็นด้านโลงที่พระอาจารย์กับคณะทำบุญมานะลูกวันนี้พระอาจารย์ก็ตั้งใจเจตนาเจริญเมตตา ให้กับศพไร้ญาติแล้วก็ศพที่รอชันสูตรศพ ที่มาถึงที่นิติเวชนะลูกพระอาจารย์ก็ ส่งบุญให้ทุกท่านนะลูก คณะของอาตมาวัดท่าไม้ คณะศิษย์ญาติโยมนะลูกก็ตั้งใจมาทำบุญเราสร้างกุศลนะลูกลงทั้งหมดนี้ ก็จะถูกส่งแล้วก็แยกย้ายไปตามมูลนิธิ ไปที่สมาคมต่างๆนะลูกไปที่สมาคมไปที่โรงพยาบาลนะลูกต่างๆกระจายที่เขาทำเรื่องขอมาแต่พระอาจารย์ก็จะให้ทางนิติเวชส่งกระจายจัดการ ส่งไปให้ศพกับรายญาติถึงหนึ่งร้อยสิบสองศพนะลูกวันนี้พระอาจารย์ก็ขอส่งบุญ กุศลนี้นะลูกไปถึงญาติโยมขอให้บุญกุศลรักษาท่านทั้งหลาย ขอให้ปราศจากโรคาพยาธินะลูกที่มีความทุกข์ขอให้หมดจากความทุกข์ท่านทั้งหลายที่มีความสุข ขอสุขยิ่งขึ้นไปนะลูกขอบุญกุศลนี้ทั้งหลายเป็นเศรษฐีนะลูกพบคนดีมีปัญญา ไม่ผ่านพบคนพาลนะลูกขอให้ถึงท้าวพญาให้ถึงมนตรีขอให้มีความสุขเจริญด้วยอายุวันนะสุขะ ภาระปฏิภาณสารสมบัตินะลูกขอให้ร่ำรวยหมดทุกข์หมดโศกหมดหนี้หมดสินนะลูกขอให้ห่างไกลโควิด ท่านทั้งหลายนะลูกและครอบครัวจงเจริญด้วยอายุวันนะนะลูกขอขอเจริญถึง บุญกุศลขอสำเร็จนิพพานด้วยทานบารมีนี้นะลูกสาธุอนุโมทนาบุญจ้ะสาธุ